มไเราฝะเราไม่มีไอ้ขับมาข้างหนมันจะมีตรงสามแยกเลี้ยวซ้ายมานี่ยืนอยู่ตรงสามแยกหน้าวัดตรงนี้มันมีหน้าวัดฝั่งนี้เองจังรับสายปะเลยฮะยองรับสายปะเลยปะไหนไม่ปราบโอ้ยปะไหนจ้ะเอ้จังจะรับเลยรับรับไอใส่ยูบดี เออพานุเต็มหามยังจจรับสาเลยนอพัทยาเฮ้ย

យកនេះណាលោកណាអើយមកចូលអោចជុំអើយទៅដល់ផ្សារថៃចុះហើយមិញឃើញណាទៅខាងយុវការរត់ទៅខាងយុវការទៅខាង